สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ทางช่องนะคะ ก็วันนี้ก็พาทุกคนมาถักเสื้อท็อปตัวนี้เลยนะคะ ก็ถักง่ายๆนะคะ ก็คือเราจะถักตัวเสื้อก่อนนะคะ แล้วค่อยมาถักตัวล้อมรอบใต้เสื้อนะคะ ล้อมรอบตัวของเรานะคะ ก็มีแค่2ลายนะคะ ทุกคนถักง่ายมากตัวนี้นะคะ ก่อนจะเข้าไปถักกันนะคะ ฝากทุกคนกดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ดาวได้อัปโหลดลงไปนะคะ แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราเริ่มวิธีถักกันเลยจ้า สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ ดาวใช้ไหมขนาด 5 พาย เข็ม 2 เบอร์ค่ะ แล้วก็แพทเทิร์นลายนะคะ สำหรับเสื้อตัวนี้ก็ใช้อยู่ประมาณ2 แพทเทิร์นนะคะ ลาย X กับลาย slip stitch นะคะ แล้วก็ขนาดไซส์ของเราตัวนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเริ่มถักกันเลยนะคะ มีแพทเทิร์นให้เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราจะถักตัวเสื้อก่อนนะคะ โดยเราก็จะถัก 2 ชิ้นเหมือนกันนะคะ โดยวันนี้ดาวก็จะใช้ไหม 5 พายนะคะ เข็มเบอร์ 3.5 นะคะ เพราะว่าดาวชอบความแน่นนะคะ ก็เลยจะใช้เข็มเล็กลงกับตัวมากกว่าตัวไหมนะคะ เริ่มต้นให้เราขึ้นโซ่ไปทั้งหมด 20 โซ่นะคะ หรือว่าทั้งหมด 10 เซนติเมตร ทีนี้ใครอยากได้ตัวเสื้อนะคะ ยาวกว่านี้ใหญ่กว่านี้นะคะ สามารถเพิ่มโซ่ หรือว่าใครอยากจะได้ไซส์เล็กกว่านี้ ก็สามารถลดจำนวนโซ่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อเราได้จำนวนโซ่ 20 โซ่เรียบร้อยนะคะ โซ่ 1 จากนั้นให้เราทำ 19x นะคะ หรือว่า ลายคอทอ 19 ครั้งนะคะ แต่ละหลักนะคะ หรือว่าลายคอทอแต่ละหลักนะคะ ไปทั้งหมด 19 หลักค่ะ
If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl. I know you've been hurt before, but I promise I am
เมื่อเราดำเนินมาถึงหลักสุดท้ายนะคะ ให้เราลง 3x นะคะ หรือว่าลายคอทอ 3 ครั้งในหลักเดิมค่ะ
It's time. So let the past go, turn the page, let me in. If you let me be your girl.
จากนั้นนะคะเราก็ลง 19x นะคะ หรือว่าลายคอทอแต่ละหลักนะคะ ให้ครบ 19 หลักค่ะ
The most of life. If you let me be your girl. If you Let me be your girl. We'll take over the world. Together we'll go high. We make the most of life. If you let me be your girl. Be your girl, girl. Be your girl, girl. Be your girl, girl. If you let me be your girl.
จากนั้นนะคะเมื่อถึงหลักสุดท้ายโซ่1แล้วก็พลิกชิ้นงานค่ะ ต่อไปเป็นรอบที่2นะคะ ก็ทำไป 20x ค่ะ หรือว่าลายคอทอแต่ละหลักนะคะ 20 หลักค่ะ แล้วก็เรามาถึงตรงกลางนะคะ เราก็ลง 3x ในหลักเดิมเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราจะทำมุมนะคะ แล้วก็ขยายขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะได้ขนาดไซส์ที่เราต้องการค่ะ
Just take a leap of faith.
หลัก ตรงกลางมุมนะคะ ก็ 3x ในหลักเดิมนะคะ แล้วก็ ถัดไปค่ะ ก็ 20x นะคะ หรือว่า ลายคอทอ แต่ละหลักนะคะ ให้ครบ 20 หลักค่ะ
It's special, one of a kind, yeah. I know together.
ถัดไปค่ะ โซ่1พลิกงานค่ะ ลายคอทอไปนะคะ ทั้งหมด 21x นะคะ หรือว่าลายคอทอแต่ละหลักนะคะ 21 หลัก แล้วก็ตรงกลางนะคะ
Most of life.
หลักที่ 22 ก็ลง 3x หรือว่าลายคอทอ 3 ครั้งในหลักเดิมนะคะ
Yeah, I wake up next to you. Oh, been daydreaming about it. Come on, just take my hand.
จากนั้นก็ลง 21x นะคะ หรือว่า ลายคอทอ 21 ครั้งนะคะ หรือว่าลายคอทอแต่ละหลักจนครบ 21 หลักค่ะ จากนั้นเราก็ดำเนินการต่อไปนะคะ ทำจนกว่าเราจะได้ทั้งหมด 16 แถวนะคะ หรือว่าทั้งหมดก็คือทั้งตัว ของเสื้อนะคะ ก็จะอยู่ที่ 15 เซนติเมตรนะคะ แต่ทีนี้ถ้าใครอยากได้เล็ก เราก็สามารถลดจำนวนแถวได้นะคะ ถ้าใครอยากได้ใหญ่กว่านี้ เราก็สามารถเพิ่มจำนวนแถวที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ไปถักอีก1ชิ้นให้เหมือนกันค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อเราได้2ชิ้นเรียบร้อย ดาวก็จะเก็บขอบตรงนี้นะคะ ตรงใต้ตัวเสื้อตรงนี้นะคะ ให้มันดูเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็ทำลาย X นะคะ หรือว่าลายคอทอแต่ละหลักได้เลยค่ะ ตรงใต้ตรงเสื้อตรงนี้นะคะ
Maybe it's time.
So let the past go, turn the page, let me in. If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we go high.
เมื่อเราทำชิ้นนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปทำอีกชิ้นหนึ่งให้เหมือนกันนะคะ ด้วยการเก็บขอบด้วยลายคอทอเหมือนกันค่ะ งานออกมาก็จะดูเรียบร้อยแล้วก็ดูสวยด้วยค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปถักชิ้นที่2กันนะคะ สำหรับชิ้นที่2นะคะ ก็เราจะเปลี่ยนเข็มเป็นเข็มเบอร์เล็กนะคะ โดยดาวก็จะขึ้นโซ่ไปทั้งหมด 20 โซ่เหมือนกันนะคะ หรือว่าทั้งหมด 10 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากได้ตัวเสื้อสูงกว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มจำนวนโซ่ได้นะคะ หรือว่าใครอยากได้ เล็กกว่านี้ก็สามารถลดจำนวนโซ่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เราสามารถทำในสไตล์ของตัวเองได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะโซ่หนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ทำลาย slip stitch หรือว่าลายลหอแต่ละหลักได้เลยนะคะ ก็คือแทงเข็มลงไปนะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านแต่ละหลักแบบนี้นะคะ ก็ทำลาย slip stitch ทั้งหมด 20 หลักค่ะ สำหรับชิ้นนี้นะคะถ้าใครอยากได้ลายที่แตกต่างกว่านี้นะคะ อยากได้ลายคอทอ แล้วก็ทำลายคอทอริ้วหลัก หรือว่าลาย พอหนึ่งคอ หรือว่าลายครึ่งพอหนึ่งคอ ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราได้เลยว่าเราอยากได้ลายแบบไหนนะคะสำหรับดาวนะคะ ชอบลายนี้เพราะว่ามันดูแล้วมันเหมือนลาย netting นะคะ แล้วก็มันก็จะได้ความกระชับแล้วก็ดูสวยด้วยค่ะ
Like ooh, hey, you've come this far, so dance till the sunrise and throw the confetti like, hey, you know who you are, so dance till the sunrise and throw the confetti like confetti like.
จากนั้นนะคะ โซ่หนึ่งพลิกงานค่ะ ถัดไปนะคะ แถวที่2ให้เราทำ slip stitch back loop only หรือว่าลายลอหอริ้วหลักนะคะ ทุกหลักค่ะ สำหรับลายลอหอริ้วหลักนะคะ ก็แทงเข็มลงเส้นเดียวเส้นหลังนะคะ ก็ดึงไหมผ่านนะคะ ก็ตัวนี้ก็เรียกว่า slip stitch นะคะ back loop only หรือว่าลายลอหอริ้วหลักนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ดำเนินการต่อค่ะ
And we won't stop like ooh. Hey, you've come this far, so dance.
ถัดไปค่ะโซ่หนึ่งพลิกงานเหมือนเดิมนะคะ แถวที่ 3 นะคะทำเช่นเดิมนะคะ ก็ทำ slip stitch back loop only หรือว่าลายลอหอริ้วหลักนะคะ ทุกหลักค่ะ
Sunrise and throw the confetti light. Confetti light. Confetti light. I'm feeling myself. I'm feeling myself. I'm feeling myself tonight. Hey, you've come this far, so dance till the sunrise.
จากนั้นโซ่หนึ่งพลิกงานนะคะ แถวที่ 4ทำเหมือนแถวที่ 3 นะคะ ก็ทำลายลอหอริ้วหลักกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะทำกลับไปกลับมาแบบนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมด 160 แถวนะคะ หรือว่าถ้าเรานับเป็นลูปนะคะ ก็ทั้งหมด 80 ลูปนะคะ ก็ทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณ 60 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ทีนี้สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ ตัวดาวก็จะวัดนะคะ โดยวัดรอบตัวของตัวดาวเองนะคะ ให้มันเหลืออยู่ประมาณฝ่ามือนะคะ ที่เรายืดแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าใครอยากจะทำไซส์ตัวเองนะคะ สามารถเพิ่มจำนวนแถวนะคะ หรือว่าลดจำนวนแถวที่เราต้องการได้เลยนะคะ จากนั้นก็นำทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ มาเย็บติดเข้าด้วยกันนะคะ โดยชิ้นที่2นะคะ ตรงนี้ให้เราแบ่งครึ่งนะคะ พอแบ่งครึ่งเราเน้นจุดเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำ2ชิ้นด้านบนนี้นะคะ มาเย็บติดด้วยกันเราจะชอบดีไซน์แบบไหน สามารถก็เย็บติดแบบนั้นได้เลยนะคะ จะแนวตั้งหรือว่าแนวนอนเหมือนแอดเหมือนดาวก็ได้นะคะ จากนั้นดาวก็จะนำไหมมาค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ แบ่งครึ่งตรงกลางนะคะ จากนั้นก็เย็บไปซ้ายแล้วก็ขวานะคะสำหรับการเย็บของดาว ดาวก็จะเย็บในส่วนด้านในของตัวเสื้อนะคะ สำหรับการเย็บนะคะ ดาวก็จะเย็บแต่ละหลักนะคะสำหรับ ชิ้นอยู่ใต้เสื้อนะคะ ให้เราเย็บ บนสัน 1 หลักต่อลายคอทอด้านบนอีก 1 หลักนะคะ แล้วก็ตรงลุปนะคะ ก็ต่อกับอีกลายคอทอด้านบนอีก 1 หลักนะคะ ก็สามารถต่อหลักต่อหลักแบบนี้ได้เลยค่ะ
Like ooh. Hey, you've come this far, so dance till the sunrise and throw the confetti like, hey, you know who you are, so Dance till the sunrise and throw the confetti like confetti like confetti like 1980 purple Mustang. I'm feeling myself tonight. Yeah. I'm doing okay for the first time in a while. Can't help but love my style. There's so much glitter you can't forget her.
เมื่อเราต่อชิ้นนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปต่ออีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนกันค่ะ
We just
งานออกมาก็ประมาณนี้นะคะ เวลาเรายืดมันก็จะยืดหยุ่นตามเสื้อเราของเราค่ะ
stop like ooh. Hey, you've come this far, so dance till the sunrise and throw the confetti like, hey, you know who you are, so dance till the sunrise and throw the confetti like.
ค่ะจากนั้นนะคะเมื่อเราต่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ หรือว่าเย็บเสร็จเรียบร้อย เราจะไปทำช่องที่เราต้องไขว้สายนะคะ ให้เราใช้เข็มเบอร์เล็กนะคะ จากนั้นนะคะดาวก็จะทำลายคอทอนะคะ 20 หลักให้เท่ากับที่เราทำโซ่หรือว่าใต้ตัวเสื้อเราในชิ้นนี้นะคะ เราก็จะทำลาย คอทอ 20 หลักนะคะ โดยใช้เข็มเบอร์เล็กนะคะ โดยเราจะทำลายคอทอตรงนี้นะคะทำกลับไปกลับมาให้ได้ 3 รอบนะคะ ถ้ากลับรอบแรกเป็นการเก็บขอบ รอบที่ 2 กับรอบที่ 3 จะเป็นช่องที่เราต้องใส่สายนะคะ ที่ไขว้ไปด้านหลังนั่นเองค่ะ
Hey, you know who you are, so dance till the sunrise and throw the confetti like, hey, you've come this far, so dance till the sunrise and throw the confetti like, hey, you know who you are, so dance till the sunrise and throw the confetti.
ถัดไปค่ะโซ่1แล้วก็รอบที่2นะคะ ด้วยลาย X ค่ะ
Confetti like, yeah, the confetti like, confetti, throw the confetti like, confetti like.
ถัดไปค่ะโซ่1แล้วก็ลายคอทอรอบที่3 ค่ะ
Pink champagne, I'm totally vibing.
พอเสร็จรอบที่3 เรียบร้อยนะคะ
What they say,
เราก็จะเก็บขอบในส่วนด้านบนนะคะ
it's all about timing. I'm doing okay for the first time in a while.
Can't help but love my style, just caught in the feeling. So much glitter, you can't forget her, a superstar. Like ooh, we just get
ทีนี้นะคะก่อนเราจะเก็บขอบนะคะ โซ่หนึ่งก่อนนะคะทุกคนจากนั้นหักมุมนะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเข็มนะคะเป็นเข็มเบอร์ใหญ่เท่ากับเสื้อ ตรงเสื้อตรงนี้นะคะเพราะว่า ตรงนี้นะคะถ้าเราอยากให้ได้ความยืดหยุ่นจริงๆให้เราทำลายคอทอใหญ่นะคะคอทอใหญ่ในที่นี้ก็คือดาวก็จะไม่ ทำลายคอทอให้มันแน่นนะคะก็จะมีความห่างนิดๆนะคะก็แบบย้วยๆนิดนึงนะคะแล้วเวลาการทำลายคอทอให้เราลงตรงรูปได้เลยค่ะแล้วก็ทำลายคอทอใหญ่นะคะหรือว่าลาย X ใหญ่นั่นเองค่ะ ก็เท่ากับว่าให้เรา ทำลายคอทอไปปล่อยหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาเรายืดตรงเสื้อตรงนี้นะคะมันจะยืดตามเสื้อของเราแล้วก็เวลามันหดเข้านะคะมันก็จะดูสวยแล้วก็มันไม่มีการหย่อนของเสื้อด้วยค่ะ นะคะเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะมันจะเป็นแบบนี้เราก็จะยืดมันจะไม่หย่อนแล้วก็มันจะยืดตามตัวลายที่เราถักไว้นะคะมันก็จะโอเคแล้วก็พอดีด้วยค่ะให้เราทำลายคอทอใหญ่นะคะจนกว่าจะไปถึงตัวเสื้อสำหรับตัวเสื้อด้านข้างตรงนี้เราก็ทำลายคอทอแต่ละหลักได้เลยนะคะจนกว่าเราจะถึงมุมด้านบนนะคะเราก็จะไปถักตัวสายค่ะ สำหรับตรงสายตรงนี้นะคะให้เราทำตรงกลางคอทอแบบนี้นะคะแล้วก็ดึงให้แน่นนะคะทุกคน จากนั้นให้เราขึ้นโซ่ไปนะคะทั้งหมด220โซ่นะคะหรือว่า ถ้าใครอยากได้ยาวก็ยาวกว่านี้ก็ได้นะคะประมาณ220ถึง250โซ่นะคะเนื่องจากไหมตัวนี้ของดาวมันเป็นไหม5พายนะคะก็จะอยู่ที่220นะคะหรือว่ามันจะมีจำนวนเซนติเมตรนะคะจากนั้นโซ่หนึ่งนะคะแล้วก็ทำลาย slip stitch แต่ละหลักกลับมานะคะ ทำให้สายสวยแล้วก็แน่นแล้วก็ มัน จะคงทนนะคะถ้าเราทำ slip stitch กลับมานะคะ ทีนี้หลักสุดท้ายนะคะดึงให้แน่นจากนั้นเราก็ทำลายคอทอ แต่ละหลักไปนะคะจนกว่าเราจะถึงตรงกลางเสื้อนะคะเราก็ทำลาย slip stitch จากนั้นเราก็ทำขึ้นไปด้วยลายคอทอขึ้นไปจนกว่าเราจะถึงตรงมุมนะคะพอถึงมุมเราก็ถักตรงสายเหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะคะแล้วก็ slip stitch นะคะหักมุมแล้วก็ทำลายคอทอขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปจนกว่าเราจะถึงมุมค่ะ สำหรับการถึงมุมก็เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักโซ่ไปเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งที่เราถักมานะคะ ก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราอยากได้ความยาวเท่าไหร่นะคะ จากนั้นก็ดึงให้แน่นนะคะ จากนั้นถักโซ่ไปค่ะ 220-250 โซ่นะคะ หรือว่า 100-120 เซนติเมตร แล้วแต่เราได้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำลาย slip stitch กลับมาเหมือนเดิมแต่ละหลักค่ะ จากนั้นหลักสุดท้ายดึงให้แน่นนะคะ จากนั้นเราก็ทำลายคอทอนะคะ ยาวไปจนถึงชิ้นที่2นะคะ หรือว่าตรงขอบเสื้อนะคะ ให้เราทำลายคอทอใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ก็เราระวังในกำลังมือของเราด้วยนะคะ ถ้าแน่นเกินไปตรงนี้มันจะไม่ยืดหยุ่นนะคะ ตามตัวของเรานะคะ ให้เราทำลายคอทอใหญ่นะคะ หรือว่าให้มีน้ำหนักแบบห่างๆนะคะ จากนั้นมาถึงแป้นที่เราต้องทำช่องใส่สายนะคะ เหมือนเดิมให้เราทำลายคอทอใช้เข็มเบอร์เล็กนะคะ ทำลายคอทอแต่ละหลักนะคะ 3 รอบเหมือนเดิมค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะ แถวที่3เรียบร้อยโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทำลายคอทอใหญ่นะคะ แล้วก็ให้เราเปลี่ยนเข็มเป็นเข็มเบอร์ใหญ่ด้วยนะคะ จากนั้นก็ดำเนินการต่อไปนะคะ จนกว่าเราจะจบแถวค่ะ หรือว่าจนกว่าเราจะสุด ใต้ตัวเสื้อตรงนี้นะคะ หรือว่าไปจบอีกฝั่งหนึ่งค่ะ นี้นะคะเราจบแถวเรียบร้อยนะคะแล้วก็โซ่หนึ่งแล้วก็ตัดไหมได้เลยนะคะงานของเราออกมาก็ประมาณนี้เลยทุกคนทีนี้ยืดหยุ่นมันก็จะยืดหยุ่นตามเสื้อของเราที่เรายืดนะคะมันก็จะไม่ย้วยแล้วก็คงทนแล้วก็ไม่หย่อนด้วยค่ะทีนี้เราก็เก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะสำหรับการร้อยสายด้านหลังนะคะ เราร้อยตามใจเราได้เลยนะคะว่าเราจะไขว้กันไหมในส่วนด้านหลังหรือว่าจะแบบตรงลงมาแล้วก็ไขว้กันทีหลังก็ได้นะคะทีนี้เราก็ ใส่สายตามช่องที่เราทำไว้ได้เลยนะคะมันจะแน่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเราไปใส่ ช่องนะคะมันจะไม่มีการย้วยเลยนะคะมันจะกระชับดีแล้วก็ คงทนด้วยค่ะแล้วก็ถ้าใครถักตามดาวมาถึงตอนนี้นะคะดาวก็ขอบพระคุณอย่างมากนะคะแล้วก็ถ้าดาวทำตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนนะคะดาวต้องกราบขออภัยณที่นี้นะคะแล้วก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้ดาวด้วยนะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะดาวก็จะได้มีกำลังใจถักตัวใหม่ออกมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนะคะก็ตรงนี้ฝากกันด้วยนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ดาวด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ